ฐานทัพเรือกรุงเทพ เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพเรือ เดิมมีชื่อว่าสถานีทหารเรือกรุงเทพ ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งอยู่ภายในเขตพระนิเวศ ถนนอรุณอมรินทร์ โดยสถานีทหารเรือกรุงเทพ มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย และการส่งกำลังบำรุง ให้กับหน่วยต่างๆของกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ต่อมาได้ถูกยุบเลิกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และจัดตั้งเป็นมณฑลทหารเรือที่หนึ่งขึ้นทดแทน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีเขตมณฑลประกอบด้วย จังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม และได้รับการจัดตั้งกลับมาเป็นสถานีทหารเรือกรุงเทพเช่นเดิม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีการเปลี่ยนชื่อหน่วยจากสถานีทหารเรือกรุงเทพเป็นฐานทัพเรือกรุงเทพ ฐานทัพเรือกรุงเทพมีหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการฐานทัพ การรักษาความปลอดภัยฐานที่ตั้งหน่วยทหาร และพื้นที่ที่ได้รับมอบ การป้องกันพื้นที่สำคัญ การรักษาความสงบเรียบร้อย การกิจการพลเรือน การเรือนจำ การดุริยางค์ ตลอดจนจัดให้มีการฝึกและศึกษาวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยปัจจุบันกองบัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพ มีที่ตั้งหน่วยณถนนอรุณอมรินทร์ แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ซึ่งเดิมเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกรมอู่ทหารเรือ
ฐานทัพเรือกรุงเทพมีประวัติอันยาวนานและน่าภาคภูมิใจ จนถึงบัดนี้เป็นเวลา เก้าสิบเอ็ด ปี ย้อนไปตั้งแต่สมัยเป็นสถานีทหารเรือกรุงเทพ เป็นมณฑลทหารเรือที่หนึ่ง และมาเป็นฐานทัพเรือกรุงเทพในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าภารกิจของฐานทัพเรือกรุงเทพมีความหลากหลาย ซึ่งหน่วยงานของเราก็ได้มีการปรับตัวตามสถานการณ์และปรับเปลี่ยนภารกิจมาอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบัน ภารกิจของฐานทัพเรือกรุงเทพ นับว่ามีความพิเศษ ตามที่ท่านได้ทราบกันดีอยู่แล้ว สำหรับในปีนี้ หน่วยงานของเรา ได้ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญสำคัญ ในหลายภารกิจ เช่น การถวายความปลอดภัยแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในพื้นที่ของกองทัพเรือ และในพื้นที่ข้างเคียงที่กองทัพเรือสนับสนุนโดยเฉพาะในพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ในส่วนของการฐานทัพ ฐานทัพเรือกรุงเทพเป็นหน่วยปกครองที่ดินของกองทัพเรือ ได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินในความครอบครองของกองทัพเรือในพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวม สิบแปด จังหวัด เนื้อที่รวม หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่เศษ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้รับมอบหมายจากกองทัพเรือให้รับผิดชอบงานสำคัญต่างๆหลายงาน อาทิเช่น การรักษาความปลอดภัยในงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและคู่สมรส ณ หอประชุมกองทัพเรือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนับว่าเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ซึ่งการปฏิบัติในภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ในด้านการบรรเทาสาธารณภัยและการช่วยเหลือประชาชนนั้น ในห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเกิดน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคกลาง และในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ฐานทัพเรือกรุงเทพได้จัดกำลังพล อุปกรณ์ พร้อมยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัย บริเวณพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พื้นที่ปฏิบัติการของเรา แต่หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอรับการสนับสนุน ฐานทัพเรือกรุงเทพก็มีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และจะดำเนินการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในส่วนของการจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจนั้น เป็นกิจกรรมที่สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ และรับผิดชอบต่อสังคม โดยฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้จัดกำลังพลทำกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบต่างๆ ตลอดทั้งปี เพื่อให้ชุมชนมีความเป็นระเบียบ เช่น การพัฒนาคูคลอง พื้นที่โดยรอบกองบัญชาการกองทัพเรือ พื้นที่พระราชวังเดิม และพื้นที่วังนันทอุทยาน รวมถึงโครงการบ้านวัดโรงเรียน ในปีนี้มีกิจกรรมที่สำคัญของพวกเราชาวทหารเรือ นั่นคือกิจกรรมการจัดงานครบรอบวันสิ้นพระชนม์ หนึ่งร้อย ปี พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยมีกิจกรรมเทิดพระเกียรติหลายๆกิจกรรม นับตั้งแต่วันคล้ายวันประสูติ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พวกเราชาวฐานทัพเรือกรุงเทพก็ได้เข้าไปสนับสนุนกองทัพเรือในการจัดงานในหลายๆพื้นที่ โดยเฉพาะกิจกรรมร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์เพื่อรำลึกถึงพระเกียรติคุณที่พระองค์ท่านทรงเสียสละทรงอุทิศตนเพื่อประเทศชาติและราชนาวี ในส่วนของการดุริยางค์นั้น กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้ให้บริการการดุริยางค์ต่างๆ เพื่อสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ ตลอดจนสนับสนุนการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพเรือ กิจกรรมหนึ่งที่พวกเรามีความภาคภูมิใจได้แก่การแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบเก้า ซึ่งบรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราดุริยางค์ราชนาวี เพื่อเทิดพระเกียรติองค์บิดาของทหารเรือไทย ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยในปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย ซึ่งนับว่าเป็นสิริมงคลกับฐานทัพเรือกรุงเทพ และกองดุริยางค์ทหารเรือเป็นอย่างยิ่ง อีกกิจกรรมที่สำคัญที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ได้แก่ กิจกรรมในการรำลึกวิกฤตการณ์รศ หนึ่งร้อยสิบสอง โดยในปีนี้เป็นปีที่พิเศษ เป็นปีที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ซึ่งทางฐานทัพเรือกรุงเทพ จะไปจัดพิธีรำลึกกิจกรรมกันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า ทางเราได้จัดกิจกรรมพิเศษขึ้นนอกเหนือจากกิจกรรมตามปกติ โดยจะมีการแสดงแสงสีเสียงบริเวณปืนเสือหมอบ เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารเรือไทยในการปกป้องอธิปไตยของชาติเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว ภารกิจต่างๆในปีนี้ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้น ประสบความสำเร็จได้ด้วยขีดความสามารถของกำลังพลฐานทัพเรือกรุงเทพทุกนาย ที่ได้มีการฝึกฝนพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงพวกเขาเหล่านั้นได้ทุ่มเทเสียสละมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงาน ในการนี้จึงต้องขอขอบคุณท่านอดีตผู้บังคับบัญชาของฐานทัพเรือกรุงเทพ และอดีตกำลังพล รวมถึงกำลังพลในปัจจุบัน ที่ได้ร่วมกันสร้างและพัฒนาหน่วยมาอย่างต่อเนื่อง พวกเรามีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจทุกภารกิจที่กองทัพเรือมอบหมาย และพวกเราสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจต่างๆได้ หลายๆภารกิจพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามภารกิจของเราจะประสบความสำเร็จไปไม่ได้หากปราศจากการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐเอกชน เช่นสำนักงานเขตต่างๆโรงพยาบาลธนาคารประชาชนในพื้นที่ ที่ได้ให้การสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจต่างๆของฐานทัพเรือกรุงเทพด้วยดีเสมอมาทำให้งานที่รับมอบหมายเป็นไปด้วยความราบรื่นบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ สุดท้ายนี้พวกเรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาฐานทัพเรือกรุงเทพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้กองทัพเรืออันเป็นที่รักของเราเป็นที่ศรัทธาเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน ตามเจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารเรือที่มุ่งมั่นพัฒนากองทัพเรือให้เป็น กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ